โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่จะเป็น อี พี ที่สองที่ฉันพาคุณมาดูดงกินรี กินรีนั้นยืนงงอยู่บนเสาไฟ ที่อยู่ในดงของริมคลอง ซึ่งอัศจรรย์สายตาฉันมากๆเลย ว้าว คุณดูสิ นั่นไงคุณเห็นไหม นี่คือต้นไม้เขียวจำนวนมากและน้ำที่มีความดำเป็นพิเศษ ในระยะ สิบ เมตร คุณจะเห็นเสาไฟธรรมดาและเสาไฟกินรีที่มีความสวยงามมากๆ ตั้งอยู่บริเวณริมคลองแห่งนี้ แต่ว่าฉันจะต้องบอกคุณก่อนเลยว่า มันสวยงามมากเลยใช่ไหม ใช่เลย ใช่อยู่แล้ว เรามาผจญภัยกันบริเวณริมคลองแห่งนี้ดีกว่าว่าจะสนุกสนานขนาดไหน เอาละ ฉันจะต้องขึ้นเนินมหัศจรรย์แห่งป่าหิมพานต์อันนี้แล้ว ว้าว คุณดูสิ โอ้โห บ้านสวยมากเลยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองน้ำที่มีความใหญ่ และต้นกระถินจำนวนมาก บ้านหลังนั้นเป็นบ้านทรงไทยที่ขึ้นอยู่บริเวณริมคลอง ฉันว่าเขาสร้างสวยมากๆเลย นั่นไง ด้านขวามือของคุณนั้นคือบึง บึงฉวาก บรเพชร บึงอะไรก็ไม่รู้ ฉันตั้งชื่อมั่วไปหมดเลยนะ่ะ เมื่อกี้เห็นไหม นกวิ่งผ่านตัดหน้ากล้องฉันไป ฉันค่อนข้างจะตกใจมาก แต่ฉันก็ต้องเดินทางต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพื่อให้คุณเห็นภาพบรรยากาศสองข้างทางที่สดชื่น ราวกับคุณได้อยู่ในป่าหิมพานต์จริงๆ นี่คือบ้านคนที่เป็นเพิงพักอาศัยอยู่บริเวณนี้ และนั่นไงคุณเห็นไหม นั่นคือต้นไทร ฉันว่ามีต้นไทรแล้วต้องมีศาล ไม่ทันขาดคำ <laughs> มีผ้าสามสีด้วย พระเจ้าช่วย ว้าว ยอยกปลาสมัยก่อนก็ยังมีให้เห็นอยู่ แต่ที่จะมีให้เห็นมากเป็นพิเศษนั่นคือกินรี กินรีที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงา พอไม่ถึงสามเสาก็จะมีกินรีอีกต้นหนึ่งโผล่มาให้คุณเห็น ยอดมากๆเลย ฉันค่อนข้างจะงงว่าฉันจะควรตรงไปดีไหมนะโอ้โหพระเจ้านั่นไงไฮยีน่ายืนอยู่ตรงนั้น ช่วยหลบทางให้ฉันหน่อยไฮยีน่า น่ารักมากๆเลย ฉันต้องเดินทางผ่านไปบนสะพานไม้ตรงช่องแคบตรงนี้ แล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ สะพานจะค่อนข้างเล็กลงแล้ว แต่ฝั่งที่ฉันอยู่ตอนนี้ไม่มีนางกินรีแล้ว ที่กั้นก็ไม่มี มีเพียงน้ำคลองที่กั้นฉันกับสะพานปูนและก็ท่อน้ำ โอ้ ฉันจะตกลงไปไหมอ่ะ ฉันมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะเจอกับทางที่อัศจรรย์ไหม ต้นไม้ขวางคลองฉันด้วยนะ พระเจ้าช่วย เอาละ ไปกันต่อเลย โอ้ไม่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  ฉันเห็นเหมือนมันจะเป็นทางตันหรือเปล่า ไม่นะ ถ้าถอยนี่คือถอยยาวเลย ฉันไม่เห็นที่พอที่จะสามารถให้ฉันกลับได้ เอ้า ว้าว นั่น โอ้ นั่นฝูงไฮยีน่าอยู่บนสะพานนั้นเต็มเลยนะ มันจะต้องกัดขาฉันแน่ๆ จากที่ฉันดูว่ามันจ้องตาฉัน โอ้ยชิบหายแล้ว ว้าว อ้าว ออกไป กูไม่อยากถอย ไอหมาบ้า ไม่นะ โอ้ว้าวว้าว